สวัสดีครับ พีพัทยานะครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็ ช่วยชีวิตนกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันกำลังจะเป็นอาหารของแมวที่ผมเลี้ยงไว้นั่นแหละครับ เจ้าแมวนี่มันก็เป็นแมวบ้านเนาะไอ้แมวป่านะครับ มันชอบล่านกเป็นชีวิตจิตใจ วันนี้ผมกำลังเช็ดรถล้างรถอยู่หน้าบ้านนะครับ เห็นมันคาบอะไรเข้ามาในเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะทำการพิฆาตนะ เราก็ตามเข้าไปดู โอ้โห เห็นเจ้านกตัวนี้ครับ กำลังคาบอยู่ในปากเลยครับ ยังไงฮะ เราก็บอกปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ พ่อขออ่าเราก็พูดกับเขา เพราะผมก็ให้อาหารเม็ดเขากินนะครับแมวไม่ใช่ว่าให้เขาอดอยากนะครับ ไม่อยากให้เขาเบียดเบียนชีวิตสัตว์ แต่ละชีวิตเขาก็รักชีวิตของเขานะครับ นี่นี่อะไรนะนะนี่นะฮะไอ้นี่นะฮะเขาเขายังปกป้องตัวเองอยู่นะครับ ยังมีชีวิตยังนั่นนะเห็นไหมเพียงแต่ว่าพอเขาหลุดจากปากแมวแล้วนะครับ ก็ บินแล้วก็มาตกใน ในในกระแป๋งที่ผมใส่ให้แมวดื่มนะครับ ก็เลย ตัวเขาเปียกนะครับ ผมก็เลยให้เขาอุ่นไปก่อนแล้ว หัวใจเขาเต้นแรงมากเลย ตุบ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 เขาตกใจนะครับ ผมบอกว่ารอดแล้วนะ รอดแล้วก็เลยตั้งชื่อให้เจ้าบุญรอด นะ เดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะลูกนะ ไปสู่ธรรมชาตินะลูกนะ แล้วจะมาแถวนี้ล่ะ ดูขาเขาสิครับ มันตกใจแล้วขาพันกันเลยเนี่ย โอ้ขาเริ่มนี่แล้ว ขาเริ่มออกแล้ว ขาเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยนกไปด้วยกันนะครับ อืมไม่รู้จะบินไหวหรือเปล่า ไหนสิ ผ้า นี่นะครับ ไปหาครอบครัวเจ้านา แล้วจะมาอยู่แถวแถวนี้นา อยู่แถวนี้นกไอ้แมวบ้านนี้ มันเป็นแมวนักล่านะลูกนะ เออ มันเป็นแมวนักล่านะครับ นี่ นกเอี้ยง นกเอี้ยงเอ้ย มาเลี้ยงควายเฒ่า ยังไม่มีบาดแผลนะครับผมดูละ มัน นั่นแอลแอลร้องอยู่เห็นไหมฮะ เขายังหวง แมวพวกนี้นะครับ เวลาเขา คาบอะไรมา เขาจะไม่ยอมปล่อยนะครับ เมื่อกี้ผม ขอเขานะครับ เขาก็ปล่อยเนี่ยนะครับ ขังไว้ในบ้านเลยเจ้าแมว นะ บินได้ไหมเนาะอะไรนะดูสยายปีกนั่นนะครับนี่ บินได้ไหมลูกบินได้ไหม ปีกแห้งแล้ว ปีกแห้งแล้ว เมื่อกี้ตกน้ำเลยนกตกน้ำนะครับ ให้เขาอุ่นร่างกาย ให้เขาอุ่นร่างกายก่อน ปลอดภัยแล้วลูก นะ ปลอดภัยแล้วนะ รู้เปล่า ไม่ไม่ต้องกัดแล้วนะ อืม ไม่ต้องกัดแล้วนะลูกนะ อืม <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับ จากคลิปของช่องผมนะครับ นี่นะครับ สยายปีก เห็นไหมก็ยังมองตาเราเลย ไม่ต้องตกใจแล้วนะลูกนะดูหายใจดิ โอ้ไม่ไม่ค่อยตกใจแล้วนะครับ เมื่อกี้แบบตอนที่ผมจับมาจากปากแมวใหม่ๆ ตุ๊บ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 ก็ตกใจแล้วก็ขี้แตกด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ปีกเขาเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะครับ นะ โอ้ยดูเล็บเขาสิ เล็บเขายาวมากเลย ไปไหมลูก ไปไหมอ่ะเดี๋ยวไปด้วยกัน อ่ะดูสิ ยืนได้ไหม ไหนลองยืนสิลูก ยืนสิ บาดเจ็บหรือเปล่า เดี๋ยวดูสิสิจับดูสิ ไหนลองยืนดูสิลูก ยืนได้ไหม ยืนได้ไหมโอ้ เขากำนี่นี่เลยแน่นเลยนะครับ นกเอี้ยงนะครับ บินไหวไหมลูก บินไหวไหม ดูสิ ดูขาขาเขาแบบ เหมือนจะ นี่เลย ยืนไหวไหม นี่นะครับ เกือบเป็นอาหาร เออโนโนบินแล้วโอ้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 โนโนโนโอ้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 ยเขายังบาดเจ็บอยู่ครับเออนี่แหละครับ ไป ต้องขังแมวไว้ครับไม่งั้นตะปบไอ้เจ้านี้แน่เลย ไปคุณรอดไป รอดแล้วไป ไปเลยไปเลยไป ไป ไปบินไปบินไป บินไปนะไป เออเออเอออู้บินไปแล้วอู้นนโชคดีนะ โอ้ยนน โอ้ไปเกาะ เลขรถนั้น <laughs> สี่แปดเจ็ดแปดไม่ได้บอกหวยนะ <laughs> นะฮะเขาเกาะ เพื่อนเขามารอรับแล้วครับ บินไหวไหมโอ้นนนนเข้ามาช่วยกัน เห็นไหมฮะ ดูสิครับนั่นน่ะที่ท้ายรถ อืม บินไหวไหม เออ คุยกันละ คุยกันละ เออ โอ้ โอ้ นั่น ไปไปไป พาเพื่อนไปไป นั่นนะครับ อยู่สอง ตัวเขาเป็นห่วงเพื่อนเขา บินไหวไหม นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า โชคดีนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาดูไอ้เจ้า แมวนักล่าหน่อยสิครับ นี่เป็นไง ฮะ บอกไม่ให้กินนก ไม่ให้กินนก ไม่ต้องมาแอลเลย อาหารก็ให้กินทุกวัน ไม่ให้อด ไม่ให้อยาก บอกแล้วขอแล้ว เขาก็รักชีวิตเขาอะ รู้ไหม ขังไว้เลยทีเนี้ยไม่ปล่อยแล้ว ปล่อยไปแล้วก็ไปรังแกเขาไปล่าเขา อืม บ้านก็ทำให้อยู่อย่างสบาย อืม กี่ตัวแล้วล่ะที่เห็นกินน่ะ รู้สึกผิดไหม เนี่ยฮะ ไม่ต้องมาออกไม่ให้ออกเลย เนี่ยคราบเลือดยังอยู่เลย นี่ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดบ้าน ไม่ต้องออกเลย พอไม่ให้ออก เดี๋ยวไปล่าเขาอีก นี่เมื่อกี้เขาบินมาตกในนี่เลยครับนี่ขนนกยังอยู่ สำนึกผิดอยู่ในบ้านนี่แหละ ไม่ต้องออกมา ล็อกเลย แล้วก็ไม่ให้กินอาหารด้วย ทำโทษ ดูเขายังเกาะอยู่ที่รถคันนั้นอยู่เลยครับ ไม่รู้จะบินไหวหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ก็บินออกจากบ้านผมไปพรืดนะครับ ผ่านผ่านช่องนี้ไปเลย แล้วก็ไปเกาะอยู่บนรถ ทะเบียน สี่แปดเจ็ดแปด นะครับ ไม่รู้จะให้โชคผมหรือเปล่า <laughs> อานะเอาขำๆนะครับ เราช่วยชีวิตคนหนึ่ง นกหนึ่งตัวก็มีความสุขแล้วนะครับ นะ ลูกดกมากๆนี่นะครับ เยอะจริงๆ
ไปย่างนก
ไปแล้ว นี่มะยมนะครับ โน่นยังเกาะอยู่นู่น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 เกาะอยู่ตรงเสาไฟนี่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 นู่น
มันบินได้แล้ว ลองต่อ
มันบินนี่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 ตัวเนี้ยตัวบินยังไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย
เกาะสูงไหม
นี่เนี่ยตัวทั้งนี้เนี่ยแล้วแล้วนั่นเพื่อนมันมาอีกสองตัว
อ๋อ เออเออ
ไอตัวที่โดนแมวกัดนี่คือที่ตัวทางนี้
อ๋อ
เมื่อกี้มันเกาะอยู่ตรงรถสีแดงพอฉันเดินไปหามันก็บินมันขึ้นเสาไฟเนี่ยเนี่ยสองตัวนี่คือเพื่อนเขา ส่วนไอตัวที่หนึ่งเนี่ยตัวที่หนึ่งนี่ก็คือตัวที่โดนแมวเรากัดเนี่ยดูเขามาคุยกับเพื่อนเขาเห็นนะ
เออ
เห็นนะ
เออ
เออเนี่ย ในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยกำลังให้สารภาพผิด
<laughs> มาแง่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  ดื้อนะ
โชคดีนะเนี่ยดูดูเขามาขอบคุณเรา
ดื้อนะ
ดูแลกันดีๆนะเออ นั่นดูเขาคำนัดแม่เขาคำนัดเนาะขอบคุณมากเนี่ยนะ เออเราคิดเข้าข้างตัวเราเอง
ไม่ได้ดูสิทำไมมันดื้ออย่างเงี้ย
เออโอเค ดูนกเลยครับ
ไม่ได้ดูสิ
<laughs> อู้บินไปแล้วครับบินไปแล้วนู้นนู่นตัวนู้นอู้ไปแล้วครับ
ไปเอานก
ไปไปไป
ไปเอานกทำไม
โชคดีนะไปเลย
ทำไม
ไปอยู่ที่สวนบ้านพี่พัทยาก็จะปลอดภัยไป เออนั่นบินไปแล้วโอ
โอ้ยเลือดยัง้เลือดอยู่เลย
ก็ใช่ไงยังมีคราบอยู่ไง ไม่ปล่อยไม่ปล่อยนะเดี๋ยวมันจะไปจับนกอีก
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาหัวดื้อ
ต้องต้องทำโทษหน่อย คุยเรื่องมะยมต่อครับ <laughs> นี่ครับมะยมนะครับเดี๋ยววันนี้ว่าจะเก็บแล้วนะครับไม่งั้นจะร่วงทุกวันเลย แล้วลูกมันใหญ่มากๆนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีเลยนะครับ เนี่ยลูกนี้โอ้โหใหญ่ ใหญ่มากๆเนี่ยนะครับลูก นี่เดี๋ยวเข้าปากเลย อืม อืม จะทำทำมะยมแช่อิ่มเนาะ สุดยอดเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปให้เด็กก็มี
อืม อืม โอ้โห เดี๋ยวปีนละ เดี๋ยวจะเก็บละ
ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน
ไม่งั้นมันจะร่วงไงถ้าเราไม่เก็บอะร่วงทุกวันเลย เนี่ยอย่างงี้เก็บเก็บไปเถอะ
อย่าโยนอย่าโยนวาง เพราะว่ามันจะช้ำ
ลูกใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ไว้ก่อน ไม่ต้องมาแมวแมวเลย ไม่ให้ออกแล้ว วางไว้ก็ได้ นี่อย่างเงี้ยเอาเลย เยอะเลยนะครับนะเดี๋ยวต้อง
เอามาเลยนะ
เยอะเลย เราไปคัดกัน คัดก็ ใหญ่ๆขอสูตรแช่อิ่มหน่อยว่าอยากทำสักหน่อย
ไม่เอาทำแล้วก็ไม่มีใครกิน
กิน
หนูข้างบนอ่ะเนี่ยกิ่งกิ่งเนี้ยกิ่งนี้แบบ
รู้รู้ ใจเย็นใจเย็นอย่าเขา
ไอ้นี่มาก
โยน เยอะถ้าไม่เก็บก็จะได้หล่นทุกวัน จริงเขาทำได้หมดแล้วเนาะขนาดนี้
ได้แล้ว
แช่อิ่ม
ไม่ได้
อันนี้แน่นเลย มา แมว แมว แมวรู้ตัวไหมว่าผิดรู้ตัวไหม อืม อืม ผิดเต็มเต็ม ผิดเต็มประตู พวกนี้เป็นพวง ผิดเต็มประตูเลย ข้ามมาโอ้โหเห็นแล้วแล้วเขาก็ย่องนะเข้าไปในบ้าน เรามองไปฟับเห็นพอดีเลย ตามไปดูนกคาปากเลย นกกระดิ่งพับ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 ยังไม่ตายนะ
อืม
ยังไม่ตายบอกคายออกมาเดี๋ยวนี้ไม่ให้กินบอกแล้วไงมันก็มองหน้าเราทำท่าจะตีมันอ่ะมันถึงขาย พอคายออกมานกมันก็บินได้ไงพอคายปั๊บมันบินบินก็ไปตกในถังน้ำมันเลยรอดนกตัวนี้ มันยังไม่ถึงที่ตาย
ทางนั้นไหน
ถังน้ำไอ้น้ำดื่มก็นั่นแหละเออปีกเขาเลยเปียกไงมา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 
อ๋อข้างในห้องเหรอ
ปีกเลยเปียกก็เลย ประคบหัวมันก่อน ไอ้สุกก็มี เออบินมา เต็ม รับรองว่าเต็ม เป็นตึง
โบมจะมาหรือเปล่า
น่าจะมานะแต่ยังไม่เป็น
มันจะทำความสะอาดห้องทำความสะอาดห้องเก็บไหม
เขาต้องเอารถมาซ่อมเหรอ
กิ่งเนี่ยทั้งกิ่งเลย
ฮะ
กิ่งนี้ทั้งกิ่งเลย
ไม่ใช่ไง
ทำไงจะขึ้นได้
นี่ก็นี่ไงก็เหยียบตรงเหล็กตรงนี้
ไม่เอาอะ
มันเยอะไงไม่งั้นก็ร่วงทุกวัน
ไปข้าง
ถอดเกิบ
ระวังเถอะไม่เอาหรอก
มันเป็นไร
ตัวหนักด้วย
โอ้โหพอดีเลยโฟกัสตำแหน่งสูง เยอะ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  ช่วยชีวิตนกแล้วก็มีความสุข เล็กๆน้อยๆโอ้เนี่ยอันนี้เริ่มสุกแล้วเนี่ย นางเกียง พักก่อน <laughs> โอ้ย ดูสิ อืม เป็นบึบ เยอะมาก